สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุด HSK หนึ่ง นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ เก้า แล้วนะครับ ก็เราซื้อเชื่อว่าใครที่คลุกคลีอยู่ในวงการภาษาจีน หรือเข้ามาสู่โลกของภาษาจีนคงจะพอทราบนะครับว่า HSK คืออะไร แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราซื้อจะพาไปอธิบายนะครับ HSK มาจากภาษาจีนนะครับคำว่า汉语水平考试汉语นะครับ แปลเป็นไทยก็คือภาษาจีนครับ水平แปลเป็นไทยก็คือระดับครับ แล้วก็考试แปลว่าการสอบนะครับ汉语水平考试ก็คือการสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาจีนนั่นเองนะครับสำหรับ HSK หนึ่ง เนี่ยขั้นที่หนึ่งนี้นะครับ จะมีคำศัพท์ที่ต้องรู้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ ถ้าเกิดใครดูตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยจนถึงวันที่เก้าเนี่ย ตอนนี้ก็จะรู้คำศัพท์ทั้งหมด สี่สิบห้า คำแล้ว เออสี่สิบ คำเนาะเออคลิปนี้จะเป็นอีก ห้า คำนะครับ เพราะว่าเราซื้อได้ทำคลิปโดยการเอาแต่ละคลิปเนี่ยจะเอาคำศัพท์นะครับ ใส่ไปคลิปละ ห้า คำ ห้า คำ ห้า คำนะครับ ทั้งหมด สามสิบ คลิปก็จะเป็นคำศัพท์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำพอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอะไรนั้นไปดูเลย เริ่มที่คำแรกนะครับคำว่า 喝喝喝แปลว่าดื่มนะครับ 喝คำที่สองฉาฉาอ่าออกเสียงควบนะครับฉาฉาแปลว่าชาครับผม น้ำชานะครับ อันนี้ก็คือคนจีนเขาชอบดื่มเนาะ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เอ่อ水水水แปลว่าน้ำนะครับ ถัดมา杯子杯子杯子แปลว่าแก้ว แก้วน้ำครับ เออเราซื้อเอาไว้ข้างนอกไม่ได้อยู่ในนี้ ถัดมาจ้วจ้วอันนี้นะครับเป็นสำเนียงจีนนะครับ เราซื้อเขียนตามสำเนียงจีน แต่ถ้าเกิดสำเนียงไทยเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับคำคำนี้นะครับ ใกล้เคียงกับคำว่าจ้วจ้วนะครับ แต่ว่าสำเนียงจีนจริงๆเขาจะไม่พูดจ้วเขาจะพูดจ้วจ้วอ่าจ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรียนลึกๆไปเดี๋ยวก็จะค่อยๆมึน เอ้ย ก็จะค่อยๆเข้าใจเองนะครับจ้วแปลว่าทำนะครับจ้วโอเคครับ เดี๋ยวเราไปสู่ประโยคกันเลยดีกว่า อ่านตามนะครับ你有杯子吗你有杯子吗你เรียนไปแล้วเนาะแปลว่าคุณนะครับ有แปลว่ามี杯子แปลว่าแก้ว แก้วน้ำนะครับ吗แปลว่าไหม你有杯子吗คุณมีแก้วไหมนั่นเองนะครับ ถัดมา有有แปลว่าอะไรมีใช่ไหมครับ你想做什么有你想做什么有ก็แปลว่ามีเขาตอบมาแล้วว่ามีนะครับ你คุณเนาะ想อยาก做ทำ什么อะไร你想做什么คุณอยากทำอะไร有มี你想做什么คุณอยากทำอะไรนะครับ ถัดมา我想喝茶我想喝茶我ฉัน想อยาก喝ดื่มชาชา我想喝茶ฉันอยากดื่มชานะครับ你想喝水吗你想喝水吗你คุณ想อยาก喝ดื่ม水น้ำมาไหมเราสื่อไปเร็วหรือเปล่าถ้าไปเร็วบอกด้วยนะครับไม่ต้องบอกมันบอกสดๆไม่ได้เนาะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ你想喝水吗คุณอยากดื่มน้ำไหมนะครับ โอเคเขาตอบมาว่าอะไร 不อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านตัวพิมพ์ก่อน不อ่า不不不不不我想喝茶不我想喝茶ไม่ใช่ไหมครับฉันอยากดื่มชานั่นเองนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไป สู่ ขั้นตอนการเขียนเลยนะครับอันนี้อักษรเฮอ <coughs> เสียงหาย อักษรเฮอแปลว่าดื่มนะครับทำรูปสี่เหลี่ยมครับขีดที่หนึ่งเดี๋ยวเราซื้อเปลี่ยนสีปากกาดีกว่า ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หกขีดที่เจ็ด ขีดที่แปดครับ ขีดที่เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วปิดท้ายครับสิบสองนะครับอักษรนี้แปลว่า ดื่มนะครับดื่มน้ำดื่มชาแบบนี้ภาษาจีนพูดว่าเฮอนะครับ เฮอโอเคเดี๋ยวไปตัวต่อไปครับ อันนี้ฉาเนาะขีดแบบนี้ครับนับขีดที่หนึ่ง ขีดที่สองขีดที่สามนะครับ ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ดเบียวเบียวเบียวแป๊บหนึ่งขีดที่เจ็ด ขีดที่แปดแล้วก็ขีดที่เก้านะครับฉาฉาแปลว่าชาใช่ไหมครับ ถัดมา 水แปลว่าน้ำเนาะ ขีดที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อเขียนเบี้ยวแป๊บนึงครับ ขีดที่เบี้ยวอีกแล้วเอาใหม่นะ ขีดที่หนึ่งนะครับ เอาเอาสมมติว่าตรงแล้วกันเนาะเขียนด้วยเมาส์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมันจะไม่เหมือนกับเขียนปากกามันจะมีเบี้ยวๆบ้างนะครับ อ่ะถัดมาครับ ขีดที่สอง ขีดที่สามแล้วก็ขีดที่สี่ครับ水水แปลว่าน้ำนะครับ ถัดมาไปจื่อเนาะไปจื่ออ่ะเอาตัวไปก่อน ขีดที่หนึ่งขีดที่สองครับเอาไหมขีดที่สองขีดที่สามขีดที่สี่ขีดที่ห้าขีดที่หกขีดที่เจ็ดแล้วก็ขีดที่แปดเบี้ยวนิดนึงเดี๋ยวเราซื้อแก้ไขขีดนี้ก่อน เบี้ยวหนักกว่าเดิมอีก ขีดที่เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะ ขีดที่เจ็ดแล้วก็ขีดที่แปดนะครับ ไปจืดหนึ่งสองโอ้ตายสองแล้วก็สามครับสามครับโอเคไปจืไปจืแปลว่าแก้วเนาะถัดมาจ้อนะครับ ขีดที่หนึ่งขีดที่สองครับ เดี๋ยวเบี้ยวแป๊บนึง ขีดที่สองครับ ขีดที่สามขีดที่สี่ขีดที่ห้าขีดที่หกขีดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดขีดคำนี้อ่านว่าจ้อนะครับจ้อแปลว่าทำนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วก็เดี๋ยวพบกับคลิปในลำดับถัดไปเนาะครั้งต่อไปก็จะเป็นวันที่ สิบทับสามสิบ แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมเหล่าซือเต้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ใจเจียนใจเจียนใจเจียนครับ